ครับ สวัสดีครับวันนี้ครับผมช่างป่านนะครับร้านiPranServiceนะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึงเรื่องจอ XS Max นะครับ ตัวนี้แจกเฉพาะกระจกด้านนอกนะครับ เห็นไหมครับ สามารถทัชได้สีจอยังสวยอยู่นะครับ โอเค จริง ๆ แบบนี้ก็สามารถลอกกระจกได้แหละนะครับ แต่ว่า ผมแนะนำนะครับ เป็นการ turn จอแท้แกะเครื่องดีกว่า ทนกว่านะครับ ทนกว่ายังไงนะครับ เวลา ลอกกระจกจอขอบตรงนี้จะหลุดง่ายนะครับ ขอบจะหลุดง่าย ถ้าของแท้เลย โรงงานยังไงก็แข็งแรงกว่านะครับผม มาเริ่มทำกันนะครับ โอเค อันนี้มา TrueTone อยู่ครบนะครับ กลับไป TrueTone ก็ต้องอยู่ครบนะครับ เปลี่ยนจอผม นะครับ TrueTone ครบแน่นอน ฟังก์ชันครบนะครับ ที่ยืดๆนี่คือ กาวกันน้ำนะครับผม โอเค นะครับ นี่คือจอแท้แกะเครื่องนะครับผม สติกเกอร์อย่างนี้ไม่ต้องไปดูนะครับ มันเป็นตัวปั๊มของทางร้านผมนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ แข็งแรงอดทน นะครับ ก็เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องรีดค่า TrueTone นะครับ ร้านไหนไม่มีเครื่องแบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนจอไป TrueTone หายแน่นอนนะครับ ก็จอบานใหม่มานะครับ เขียนโค้ดกลับเข้าไปนะครับ เทสชัด โอเคหลังจากเขียน EEPROM เสร็จแล้วครับก็ ย้ายแพรเซนเซอร์นะครับ นี้จอนี้ turn เข้ามามีมูลค่านะครับผม ราคามาคุยกันในร้านหน้าร้านนะครับ นี่ก็เป็นกาวกันน้ำนะครับ จอสีสดเหมือนเดิมนะฮะ TrueTone อยู่เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนจอผมยังไง TrueTone ก็ต้องอยู่นะครับผม สำคัญเลยเปลี่ยนจอแล้วต้อง สแกนหน้าได้นะครับ ครับ เปลี่ยนกับผมถ้ากลับไปแล้วถ้าออกจากก่อนออกจากร้านสแกนหน้าไม่ได้นะครับ ชดใช้นะครับผมทางร้านรับผิดชอบแน่นอนนะครับ มายังไงกลับมาใช้ได้กลับก็ต้องใช้ได้นะครับนโยบายร้านผม
กรุณาฝากข้อความ
โอเค ครับเรียบร้อยสวยงามเหมือนเดิมจอแท้แกะเครื่องนะครับ เหมือนออกจากศูนย์นะ <laughs> โอเคนี่สแกนหน้าได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นครั้งอื่นไม่มีหน้าผมก็ไม่สแกนนะครับสแกนหน้าได้เหมือนเดิม ฟังก์ชัน TrueTone อยู่ครบนะครับ โอเค สำหรับลูกค้าท่านใด จอแตกอยู่อยากจะเปลี่ยนจอแท้แกะเครื่องนะครับราคาถูกกว่าศูนย์ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ